เทรดด้วย Ichimoku Cloud และ Stochastic ผลที่ได้นะครับ สามารถทำกำไรไปได้ Profit หนึ่ง ปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการทำยังไงและจะมีวิธียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับสวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในอาทิตย์นี้นะครับ สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยผมมีเทคนิคการเทรดโดยใช้ Indicator ในส่วนของ Ichimoku Cloud กับในส่วนของ Stochastic ครับ วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับ มีเพียงแค่ สี่ ขั้นตอนเท่านั้น แล้วก็กลยุทธ์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ในส่วนของ part แรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการติดตั้ง Indicator กันก่อนตัว Indicator นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะใช้อยู่ สาม ตัวด้วยกันครับ ตัวแรกนะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว Moving Average ครับ เราจะใช้เป็น Exponential นะครับ แล้วก็ตัว Period นะครับ เซตอยู่ที่ สองร้อย Indicator อีกตัวนะครับ ที่เราจะใช้เนี่ยก็คือในส่วนของตัว Ichimoku Cloud สำหรับ Ichimoku Cloud นะครับ ค่าตัว Parameter เนี่ยผมเซตตามตัวค่า Default นะครับ ไม่ได้มีปรับแก้อะไรนะครับในส่วนของ Color นะครับ เราจะใช้เพียงแค่ตัว Up Kumo แล้วก็ Down Kumo นะครับ Up Kumo เนี่ยผมจะให้เป็นในส่วนของสีเขียว แล้วก็ Down Kumo นะครับ ผมจะให้เป็นในส่วนของสีแดง และ Indicator ตัวสุดท้ายนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของตัว Stochastic ครับ สำหรับ Stochastic นะครับ ก็ใช้เป็นค่า Default นะครับ ไม่ได้มีปรับแก้อะไรนะครับ ในส่วนของ Level ใช้ที่ ยี่สิบ และ แปดสิบ ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับ เทมเพลต ที่เราจะใช้เทรดกันในวันนี้นะครับสำหรับภาพรวมในการเทรดวันนี้นะครับ เราจะใช้ในส่วนของตัว อี เอ็ม เอ สองร้อย ควบคู่กับในส่วนของตัว Ichimoku Cloud นะครับ ตัวเมฆนะครับ ในการแบ่งขาเทรนนะครับ ว่าเราจะเทรดขา buy หรือขา sell แล้วก็หาจังหวะการเข้าเทรดเปิดออเดอร์โดยใช้ตัว Stochastic นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เราไปดูขั้นตอนการเปิดออเดอร์แบบ Step by Step ใน part ถัดไปกันเลยครับในส่วนของ part นี้นะครับ เราจะมาดูการเปิดออเดอร์ทั้ง Buy และ Sell Step กันครับ step ที่หนึ่งครับ เราจะดูว่าในส่วนของกราฟเนี่ยต้องปิดตัวอยู่เหนือตัวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางเป็นในส่วนของขา buy จากนั้นเนี่ยเราจะไป confirm ในส่วนของตัวเมฆครับ เมฆต้องเป็นสีเขียว หรือก็คือในส่วนของ Green Kumo ครับ หรือว่า Up Kumo นั่นเอง จากนั้นครับให้เราไป confirm ในส่วนของ Stochastic ครับ Stochastic เนี่ยจะต้องมีการตัดนะครับตัวระดับเลเวล ยี่สิบ ขึ้นมานะครับ เป็นเส้น main นะครับที่ตัดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราพบทั้ง สาม step พร้อมกันแล้วนะครับ ในส่วนของ step ที่ สี่ เราจะทำการเปิด order buy ซึ่งสำหรับตัวการเปิด order buy ครั้งนี้นะครับ เราจะวาง stop loss นะครับ คิดเป็น low ที่ต่ำที่สุดนับย้อนกลับไป สาม แท่งนะครับ low ไหนต่ำสุดเราใช้ low นั้นเป็นเส้น stop loss ครับ ส่วน RR นะครับ เราวาง ที พี ด้วย RR ที่ หนึ่งต่อ ห้าจุดห้า เท่าครับ เป็น RR ที่สูงนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของการเปิดออเดอร์ไม้นี้เนี่ยเราก็สามารถ ที พี ไปได้ มีเท่านี้ครับสำหรับการเปิดออเดอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนซ้ำกันนะครับ step ที่ หนึ่ง กราฟต้องปิดตัวอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จากนั้นครับไป confirm ตัวเมฆนะครับ หรือตัวคุโมนะครับ ต้องเป็นสีเขียวหรือเป็น up คุโมครับ เท่านั้นไม่พอครับ เราไปดูในส่วนของ Stochastic ต้องมีการตัดระดับเลเวล ยี่สิบ ขึ้นมา เมื่อเราพบทั้ง สาม step พร้อมกันแล้วนะครับ ให้ทำการเปิด order buy ในกราฟแท่งถัดไป และระวาง stop loss นะครับ เป็นตัว low นะครับ ต่ำที่สุดของกราฟย้อนกลับไป สาม แท่ง แล้วก็ในส่วนของ ที พี ครับ เราใช้ RR อยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าจุดห้า เท่า ในส่วนของ Sell Step ครับ ขั้นตอนแรกครับ มองหานะครับว่ากราฟมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตรงนี้เป็นการ confirm ว่าทิศทางราคาเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของขา sell แล้วนะครับ เท่านั้นไม่พอครับ เราต้องไป confirm ในส่วนของตัวเมฆด้วย เมฆเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะสีแดงครับ หรือตัวดาวคูโมะนะครับ จากนั้นครับไป confirm ในส่วนของ Stochastic ครับ ตัวเส้น main ของ Stochastic นะครับ ต้องมีการตัดในส่วนของระดับเลเวล แปดสิบ ลงมาครับ เมื่อพบแล้วนะครับ ในส่วนของกราฟแท่งถัดไปนะครับ เราจะทำการเปิด Order Sell ซึ่งลักษณะของการวาง Stop Loss นะครับ เราจะใช้เป็นตัว High เดิมครับ นับย้อนกลับไป สาม แท่งนะครับ High ไหนสูงนะครับ เราใช้ High นั้นเป็นตัว Stop Loss แล้วก็เราวาง ที พี นะครับ ที่ RR หนึ่งต่อ ห้าจุดห้า เท่า จะเห็นได้ว่าในส่วนออเดอร์นี้นะครับ เราก็ ที พี ไปนะครับ ในส่วนของ Sell Step นะครับ เดี๋ยวทวนซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ step ที่ หนึ่ง ครับ กราฟต้องมีการปิดตัวต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จากนั้น confirm ว่าตัวเมฆนะครับเป็นสีแดงหรือเป็นตัวดาวคุโมะนะครับ และตัว Stochastic นะครับ ต้องมีการตัดตัวระดับเลเวล แปดสิบ ลงมา เมื่อพบแล้วนะครับ ทั้ง สาม step ต้องเกิดพร้อมกัน ถ้าพบแล้วนะครับ เราจะทำการเปิด order sell ในกราฟแท่งถัดไปนะครับ แล้วก็วาง stop loss นะครับ เป็นตัว high เดิมนะครับ นับย้อนกลับไป สาม แท่ง ส่วน ที พี เราใช้ RR อยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าจุดห้า เท่าครับ ใน part ถัดไปนะครับ ผมนำกลยุทธ์นี้นะครับ มาเขียนเป็น EA ครับ แล้วก็ทดลองรันในตลาดนะครับ ระยะเวลาก็ หนึ่ง ปีครับ ผลที่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอดาว หรือว่าในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันใน part ถัดไปเลยครับ ครับและนี่เป็นผลการ backtest นะครับ ผม backtest ที่ในส่วนของ Product ตัวทองครับ โดยใช้ Time Frame ที่ เอช สี่ ระยะการ backtest นะครับ ผมเริ่ม backtest ตั้งแต่เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จนถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม จำนวนการเทรดนะครับ เทรดไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ออเดอร์ด้วยกันนะครับ สำหรับตัว winning rate นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ R:R อยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าจุดห้า เท่า ส่วน maximum drawdown นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ profit ครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ ในต้นคลิปนะครับ เราได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สำหรับตัวกลยุทธ์นี้นะครับ เหมาะในช่วงของตลาดที่เป็นเทรนด์ และผลจากการ test นี้นะครับ ผมใช้หลอตเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ครับ และเงินเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ สำหรับ strategy rank ครับ ก็อยู่ที่ สาม ดาวด้วยกันนะครับ เพราะว่าตัว R:R เนี่ยมากกว่า หนึ่งต่อหนึ่ง เท่า และ maximum drawdown นะครับ น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ในส่วนของตัว เปอร์เซ็นต์ profit ครับ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจอยากจะได้ EA นะครับ ที่ผมทดลองรันนะครับ ไปลอง test ดูนะครับ ก็ติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลครับ แต่ว่าอย่าลืมทำการ back test นะครับ forward test แล้วก็ลอง optimize ค่าที่เราคิดว่าเหมาะกับตัวเราดูก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีประโยชน์กับท่านนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจัดทำในทุกๆสัปดาห์ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรด สวัสดีครับ